สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot ฮะ คลิปนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการอัปเดต 8.3 เต็มรูปแบบครับผมซึ่งแน่นอนของใหม่นั้นมาเรียบร้อยแล้วครับผมครบทุกอย่างแล้วนะในการอัปเดต 8.3 ก็ถือได้ว่าสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียวในวันนี้นะครับเราไปดูก่อนครับผมว่ามีอะไรบ้างนะที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับหลังจากการอัปเดตปูพื้นนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับกล่องส่งมอบพิเศษนะฮะที่ทุกคนรอคอยรวมถึงผมด้วยนะเป็นกล่องส่งมอบพิเศษครับอีกเช่นเคยนะแต่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสามารถซื้อได้นะทุกคนนี่เก็บเหรียญครับ นี่ครับ สามารถซื้อเหรียญเพิ่มเติมได้นะทุกคน นี่ นะครับ แต่โอ้โห 16.99 นะครับ US ดอลลาร์นะทุกคนคูณออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้เงินไทยก็โอ้โหเกือบ500อ่ะหรือไม่ก็500พอดีหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ก็400กว่าแล้วครับผมนะ400 500ประมาณนี้ครับใครสนใจก็นะจะเติมก็ตามนั้นแหละครับผม แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องนั้นจะเป็นอะไรมันมีอะไรน่าสนใจไหมไปดูที่กล่องแรกครับกล่องละ100ครับ นี่ฮะกล่องละ100นั้นก็จะมีเจ้าสกายลอสนะครับแต่เป็น limited นะทุกคนซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยกล่อง100เป็นสกายลอสธรรมดาครับ ตอนนี้เจ้าสกายลอส limited นั้นก็ลงมาอยู่กล่องละ100ครับ รวมถึงปืนใหม่ด้วยนะครับ ก็คือเจ้าไบรท์แล้วก็เจ้าฮัสซาร์ดนะก็มาอยู่ในกล่อง100ด้วยครับ ปืน ลูกซองของสกายลอสครับมาอยู่กันครบครันเลยนะนี่ครับมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Freedom นะก็คือแบบ limited นั่นเอง นะครับ รวมไปถึงที่พิเศษหน่อยก็คือนี่คนขับใหม่ครับ นะคนขับใหม่ที่เข้ามาครับผมซึ่งจะทำให้ ฮัสซาร์ด decline นะครับผม เพิ่มอัตรา การยิงของอาวุธนะครับ เอ๊ะจริงๆมันก็ยิงเร็วอยู่แล้วนะ เพิ่มนะครับ ก็เพิ่มไปอีก33% นะทุกคนเดี๋ยวถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ อัตราการยิงนะครับผมก็ยังงงนะเนี่ยผมอ่านนะผมก็ยังงงอัตราการยิงรังสีนะครับ อีก 30% เพิ่มอัตรานี่ ปกติการเพิ่มอัตรานี่ไม่รู้ว่าเป็นการเพิ่มกระสุนหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่น่าใช่นะเพิ่มอัตรานี่ส่วนใหญ่จะเป็น ความเร็วในการยิงหรือเปล่า หรือความเร็วของลูกกระสุนอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าสนใจอยู่ต้องลองฮะ ซึ่งไปใส่กับหุ่นตัวไหนก็ได้นะที่ติดปืนแบบนี้ครับ ก็เจ้าตัวนี้นะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นคนขับในตำนานที่มาเพิ่มความสามารถของปืนครับ พวกดีคลายพวกปืนใหม่ไปดูกล่องที่2ครับผมแหมหยุดจะงักไปแป๊บหนึ่งเกิดอาการงง กล่องที่2ครับเป็นเซราฟครับผมเป็นร่าง limited นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เขียวๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เซราฟร่างธรรมดารวมถึงปืนไบรท์นะครับฮัสซาร์ดแล้วก็ดีคลายเป็นตัว limited ครับ แล้วก็ปืนดีคลายธรรมดา ชุดสีครับผมนะของเจ้าเซราฟครับชุดนี้ครับ เฮ้ยสีแบบสวยสั่นเอ้ยสวยสั่นสวยสดงดงามครับแล้วก็ตามมาด้วยฮะคนขับใหม่ครับ ของเจ้าเซราฟครับบอกได้เลยว่า ก็ต้องคิดดีๆครับแต่มันก็ดีมากๆนะเซราฟบินขึ้นจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นถึง 25% นั่นคือบินขึ้นนะครับและแถมบินได้นานขึ้นด้วยนะทุกคนนะ และยังบินได้นานขึ้นด้วยนะครับ เยี่ยมเลยนะตัวนี้ครับก็เรียกได้ว่าใช้ได้แล้วก็ชิ้นส่วนของเซราฟครับแล้วก็ชิ้นส่วนของปืนเนาะเหรียญทองแล้วก็เซลล์พลังงาน กล่องสุดท้ายครับกล่องไคลแม็กของเราก็คือไอ้กล่องนี้ครับไอ้กล่องที่เราต้องมาเปิดเหมือนกล่องบิงโกครับผมนะกล่องบิงโกครับ ก็ดูวิธีการเปิดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูของรางวัลที่อยู่ในกล่องครับ กล่องแรกครับกล่องธรรมดาที่เปิดเรียงกันแล้วจะได้เปิดนะครับก็จะมีปืนใหม่ครับ วัชระครับผมปืนไทยปืนของยันแม่ครับเจ้าเซราฟ แล้วก็ปืน มหาวัชระก็คือ นะครับเป็นปืนของไททันนั่นเองนะ ขนาด เบต้าและขนาดอัลฟานะครับอยู่ในกล่องนี้เลยแล้วก็โดรนตัวใหม่ด้วยนะทุกคน พัททอนนะ แพททอนอ่านแพททอนหรือเปล่า นะผมอ่านแพททอนแล้วกันนะครับเป็นโดรนตัวใหม่ กล่องนี้ครับกล่องตำนานครับผมนะกล่องสมบัติในตำนานก็จะมีเจ้า อินดาลืมเลยครับโอ้โหอินดาแล้วก็มหาวัชระนะครับผม แล้วก็เป็นโมดูลตัวใหม่ของไททันครับดูสักหน่อยลดเปอร์เซ็นต์ความเสียหายลงเพิ่มขึ้น ลดเปอร์เซ็นต์ความเสียหายสีเทานะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย 2% นะแล้วก็ความทนทานพิเศษเพิ่มขึ้นอีก 2% ก็เรียกได้ว่า ทำให้ความเสียหายสีเทานั้นเกิดขึ้นช้าลงนะครับมีโอกาสหิวเลือดแล้วพลังกลับมาเต็มเหมือนเดิมเนี่ยก็ คือได้มากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงทดสอบการเปิดก่อนนะตอนแรกทุกคนก็ได้เริ่มมาเหมือนกันแหละ นะครับได้คนละ100เหรียญนะครับแล้วก็กล่องกลางอีก200เราจะมาเปิดเป็นพิธีครับผมเปิดกล่องแรกครับดูซิว่าจะได้อะไรฮะ เปิดเบิกเลิกเอาชัยนะทุกคนนี่ อ้าวมีเหรียญอยู่75ครับอยู่ทางขวาอยู่ตรงกลางกดกลางเลย อุ๊ยแหม ได้ไบรท์ครับไปได้ฮัตศาสตร์ครับธรรมดา500ครับโอ้โหได้น้อยนะ โอเคฮะเราไปดูกล่องที่2ครับกล่องตรงกลางนะ150ครับเปิดเลยครับ ดูสิว่าจะได้อะไรยังไงครับ จะมีดวงไหมกล่องแรกๆชุดสีมาเซรับมาขออยากได้ชุดสีแล้วทุกคน เปิดตรงนี้เลยโอ้ไม่ได้ครับเป็นดีคลายครับ เอ้ยดีเคล ผมคอยจ้าดีคลายอยู่เรื่อยเลยนะทุกคนนะเป็นดีเคลครับ 1,000 ชุดสีก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนตามนั้นเลยครับ โอเคฮะ นะครับก็เปิดให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะแรกๆก็เป็นยังไงไปแล้วต่อไปครับอย่างที่2ฮะเรามาดูกิจกรรมครับ ที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะที่เราต้องทำภารกิจนะครับนี่ครับ ระบบปฏิบัติการ E นั่นเองครับที่เราต้องทำภารกิจนะก็จะมีของรางวัลครั้งนี้จะแจกเป็นหุ่นนะทุกคนก็มีหุ่น นะครับ หุ่นฟรีนะทำจนจบนี่จะได้หุ่นฟรีก็เป็นเจ้า ลืมชื่อเลยนะขออ่านหน่อย เป็นเจ้าอิลิบัตครับนะแล้วก็มีปืนฟรี1ช่องก็คือเป็นนี่ครับ คริสมานะ แล้วก็มีเหรียญฟรีก็เรียกได้ว่าก็ ถ้าทำกันจนจบก็สายฟรีก็ยังมีของได้หุ่นสีทองนะแล้วก็ได้ปืนสีทอง นะครับสายเติมก็แล้วแต่อารมณ์ของพวกคุณแล้วครับ เต็มที่ไปเลยครับ อ่ะเก็บของรางวัลก่อนนะทุกคน ปรับแวะมาเจอพอดีก็เก็บพอดีครับ อ่ะก็ตามนั้นครับกิจกรรมที่เข้ามาก็ถือว่าสมบูรณ์แบบกันแล้วนะทุกคนก็ไปลองดูเอาว่าการโดน nerf โดนอะไรเป็นยังไงเมื่อกี้ เจ้าเซรับ nerf แล้วเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวที่ buff ขึ้นมาแล้วเป็นยังไงก็ไปลองใช้กันนะทุกคนตามนั้นเลยวันนี้ก็มาคุยกันเพื่อรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้ามาเฉยๆนะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการเล่นสนุกๆครับผม สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ